งูอะไร
你底下你干净。
ฮะ โอ้ชิงช่องคือคล่องเหรอวะ ตัวใหญ่ไหม โอ้ กูคู่ได้เปรียบเพื่อนอย่างนั้นน่ะอยู่ข้างบนน่ะ เห็นอยู่เหรอชิงชอง เอากูคู่ไปเลยเหรอ ฮะ เฮ้ยอยู่ขานะชิงชอง <laughs> เห็นไหม เห็นไหม
我天啊！
<laughs> เออถ้า ป๊อดมันคือขยันเถอะ
เอาใหม่ แล้ว
ไปแล้วเหรอ ไปแล้ววะ อ้าว
เ
เฮ้ย ไปแล้ว
哎哎
ဘောလုံးဆွဲနေ
ဖြောင်းကန်ဆွဲ
အော်တထထားတာအပေါ်ဟာလေဆွဲ
一边一边走。哇，来，
လူလာလူလာအနောက်တယောက်ပြန်ရိုက်
ฮะเห็นแล้วเหรอ
ခေါင်းရပြန်
งูอะไร
ခေါင်းတော့ထင်း
ป๊อด
တိတိဖက်လာတော့
ဟိုခေါင်းတော့နေရခါလေး
喂喂
နေတာကောင်းနေတာ
ခေါင်းကြီးလဲဝါရဲအတိတ်တော့
ไม่รอกาก้างูเหลือมใช่ไหมเนี่ย ฮะ
ဖက်လိုက်
มันมืดเหรอ
တိဖက်လိုက်
งูอะไรกู
တိဖက်တိဖက်
ဖဲလာတော့
ฮะ
စံကြီး
โอ้งูเหลือมโอ้เกือบถึกปากเขาแกงูเหลือม ฮะใช่ไหม
စံကြီး
เป็นลายเลยน่ะ
ပါမိတာ
ใช่ไหมงูอะไรพี่นาย
စံကြီး
ฮะ
လူလာ
โอ้ยงูเหลือมมั้ง
อะไร
ฮะ
งูไหลงูไหล
งูอะไร
စံကြီး
โอ้มันกินอะไรไม่รู้ในท้อง
စံကြီးမယူနေနေ
ฮะ
စပကြီးလေ
စံကြီးလေပါဘူး
อะไรนะ
ခါစံကြီးကောင်း
ไปเอาไปไว้
哎，今天呢？
ฮะ
ဒီဟို
ခေါင်း
အိုး။